สถานีรถไฟพิษณุโลกนะครับ
ไอ้นี่ตัวแหกกฎ
มี กระทงนะครับตรงอนุสาวรีย์
สีสวยเชียว
เราไม่คิดถึงตอนเด็กๆเลย
สีม่วง
แต่ผมเดินเข้าที่พักก่อนนะครับ
กระทงช้างล้อ
จะไปทางนี้ โอเคเดี๋ยวเดินไปที่พักนะครับประมาณ800 เมตรนะใกล้ๆนี่เองนะครับ อันนี้เป็นเส้นที่ตรงไปทางนี้จะไปห้างท็อปแลนด์ได้นะครับ ไม่ใช่สิโรงแรมท็อปแลนด์แล้วก็มีห้างอยู่ข้างล่างนะครับ อ๋อมันเป็นตลาดสดตรงนี้
ตลาดสด
ทูเดย์มาร์เก็ตจะอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตตอนเด็กๆแม่พามาซื้อแบบขนมอ่ะ
9นี่รีวิวปกติเต็ม10ไม่ใช่
นี่ตรงนี้แยกบ้านแขกนะครับ ตรงไปก็เป็นวัดใหญ่นะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าซอยนี้
ดามาปะ
ไปหาที่พักใช่เข้ามา เนี่ยตรงเนี้ย โรงแรมท็อปแลนด์แล้วอะเนี่ย ใช่แล้วตรงไปทางเนี้ยก็ข้ามแม่น้ำน่าน ป้ายสีเหลืองเนี่ยนะ ถึงแล้วนะครับ hotel ที่เราจองไว้ เดี๋ยวจ่ายเป็นเงินสดนะครับ โอ้ยห้องสวยดี ขอบคุณมาก โอ้ดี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 ว่ะพี่
โอเคเลย
ที่ห้องน้ำ
ไม่มีทีวีเพราะว่าส่วนใหญ่เป็น backpacker
นะครับผมนอนโฮเทลนะครับเข้ามาที่พิษณุโลกนะ พิษณุโลกนะก็เป็นห้อง ผมมาจองเป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัวนะครับ มันจะเป็นลักษณะ hotel นะ ก็พอเข้ามาปุ๊บก็จะมีเตียงใหญ่เลยอ่ะ แล้วก็มีแอร์นะครับ อันนี้โต๊ะเครื่องแป้งแบบบ้านๆนิดนึงนะครับมีพัดลมให้ นะแอร์ก็เย็นกันนะดูแล้วทางนี่ก็มีตู้เสื้อผ้านิดหน่อยผ้าเช็ดตัวนะครับประมาณนี้บ้านๆนะครับ ก็โอเคนะมีสบู่ให้ด้วยนะ สบู่นกแก้วนะแล้วก็มีห้องน้ำนะครับ ก็ตอนนี้อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปดูดาดฟ้านะ ตอนนี้เวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ นี่เป็นโฮสเทลที่พิษณุโลกนะครับ โอ้เขาก็ สะอาดนะ สวัสดีครับ อ๋อตรงนี้เป็นห้องเหรอ
เป็นเตียง
โอ้นี่ไงดาดฟ้า อ๋อมีคนด้วย อันนี้เป็นดาดฟ้าสวยนะ ว้าว ก็ดีนะบรรยากาศดีมากเลยอากาศเย็นนิดๆเยือกๆ พอดีมีฝรั่งอยู่สองคนเขานั่งเขานอนเปอยู่นะ เดี๋ยวเราขอถ่าย บรรยากาศหน่อย มาดูวิวก็ เอามีเต็นท์ด้วยเหรอนะ ใครนอน มีเต็นท์ด้วย อันนี้ด้านหน้า hotel นะครับ ขอโทษนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเขาจะมีเป็นเตียงนอนอย่างนี้เลยนะ แล้วก็จะมีห้องน้ำจะอยู่ตรงโน้นและตรงนั้นจะมี เตียงสองชั้นนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับมีล็อกเกอร์ให้ด้วยแต่ตรงเนี้ยจะไม่มีแอร์นะ อ๋อนี่มีห้องรวมเป็นห้องรวมแอร์ด้วยนะครับ
สี่เตียงมั้ง
แสดงว่ามีห้องรวมมันจะมีเป็นแบบพัดลมใช่ไหมกับเป็นแอร์ใช่ปะ อันนี้เป็น ล็อบบี้นะครับ เนี่ยเข้าทางนี้ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์เช็คอินนะแล้วเขาจะมีเหมือนมีน้ำครับก็คือถ้าเกิดใคร อยากทานเขาก็มีจำหน่ายนะแล้วก็หยอดกระปุกไว้นะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวคืนนี้ good night ก่อนนะครับตอนนี้ ประมาณ 3 ทุ่มพอดีนะครับเดี๋ยวผมขอนอนก่อนพรุ่งนี้ต้องเช็คเอาท์ออกแต่ ประมาณ 6:30 นนะฮะมีรถไฟรอบ ประมาณ 7:30 นนะครับไปลำพูนนะครับ good night ครับผม ขอบคุณครับ